สวัสดีครับ ชาว กังหันลมเอ็นดูโร่ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางป่านะครับ แล้วก็ลำธารที่ไหลมาจาก น่าจะเป็น ภูเขาผาแดงนะครับ เทือกเขานะครับ แล้วก็ ไร่มัน นะครับ ค่อนข้างที่จะ เป็นสีแดงนิดนึงนะครับ สภาพภูมิประเทศนะครับ ก็จะเป็นดินทรายนะครับ ดินทรายที่ ชุ่มไปด้วย น้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พวกให้เพื่อนๆนะครับ ดู โอ้โหนะฮะขนาดผมเดินยังลื่นนะครับ ดูจากพื้นที่นะฮะทาง ไม่มีร่องรอยของ การสัญจรนะครับดูจากพวกเถาวัลย์ต้นไม้ที่ เลื้อยลงมาปิดช่องทางนะครับ ก็ได้ยินเสียงนก เดี๋ยวผมจะ ไปต่อนะครับ พาเพื่อนๆไปถึงต้นแม่น้ำนะครับเป็นดินทรายเลนนะครับสีแดง เดี๋ยวเราจะต้องรีบออกจาก ธารน้ำตกนะฮะเราไม่รู้ว่า จะมีน้ำป่าอะไรมาหรือเปล่า ดูจากความแรงนะครับของกิ่งไม้ ที่น้ำป่าพัดมาก็อยู่ในระดับนี้นะครับ ดูดูจาก ท่อนไม้นะครับไหลมา โอเค จะไปไปต่อด้านหน้านะครับ ไปเจอกันครับ